คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะ มาดูกันว่าความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครกันนะอ่ะเดี๋ยวสับสดๆกันนะ เดี๋ยวจะแบ่งเป็น สองกองแล้วกันนะอ่ะสามกองเลยให้สามกองนะคะสามกองเลยดีกว่านะคะกองที่หนึ่ง กองที่สองและกองที่สามนะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกกองกองที่ตรงกับคุณมากที่สุดจากนั้นค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่า รักครั้งใหม่จะเป็นใครกันนะอ่าใครยังเลือกไม่ได้กดพอสนะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งเลยอ่ะมาดูกันค่ะว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครกันสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยค่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครกันนะ ใบแรกมาต้องบอกเลยรักครั้งใหม่ของคุณดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆเหมือนกันนะรักครั้งใหม่กับหัวใจดวงเดิมอาจจะเป็นคนเก่านะคนที่อาจจะเคยงอนกันเคยทะเลาะกันเคยคุยกันห่างกันไปแล้วมีโอกาสหวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะดูจากพลังงานมีโอกาสเป็นไปในลักษณะนั้นด้วยอ่ะขอดูขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะเออดูจากพลังงานต้องบอกว่ารักครั้งใหม่ของคุณมีโอกาสเป็นคนเก่าต่อให้คุณมีคนใหม่ๆเข้ามาในในในความสัมพันธ์คุณก็อาจจะยังไม่มีความสุขมากพอมีโอกาสเป็นคนเก่ามาก สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะรักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเป็นคนเก่าๆค่ะอาจจะเป็นเพื่อนเก่ารุ่นพี่รุ่นน้องใครเก่าๆที่เคยรู้จักกันมาก่อนเคยคุยกันมาก่อนเคยคบกันมาก่อนเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนนะเคยเป็นคนคุยกันมาก่อนหรือเคยรู้สึกดีๆต่อกันมาก่อนมีโอกาสจะเป็นคนเก่าๆนะรักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเป็นคนเก่ามีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่สองกันบ้าง คนที่เลือกกองที่สองรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครกันนะอ่ะดูจากพลังงานต้องบอกเลยรักครั้งใหม่ของคุณนะอืม ดูเหมือนคุณยังกลัวความรักเนาะยังมีความกังวลใจมีความกลัวคุณอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครเนี่ยต้องต้องบอกว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองมากเลยนะเขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้คุณแบบมั่นใจมากๆเลยนะคะเพราะคุณน่าจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี รักครั้งใหม่ของคุณ มีโอกาสที่จะเป็นคน คนรอบตัวที่อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อน เคยรู้เรื่องราวของคุณหรือรับรู้ประสบการณ์ความรักของคุณและเข้าอกเข้าใจหรือเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์เช่นเดียวกันกับคุณก็ได้ เพราะเขาจะเข้าอกเข้าใจคุณค่อนข้างมาก รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นคนที่เอ่อ ไม่ ไม่กดดันคุณมากเกินไปเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกคุณยัง ค่อนข้างปิดตัวเองอยู่เหมือนกันนะยังไม่เปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย คนที่จะเข้ามาต้องบอกว่าต้องทะลุกำแพงใจคุณเยอะมากเลยเพราะคุณดูยังปิดใจอยู่นะเออแล้วเหมือนคุณยังยังกลัว ยังกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยยังกลัวเรื่องราวความรักเก่าๆยังกลัวความผิดหวังอืมรักครั้งใหม่ของคุณ มีโอกาสเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณอ่ะอืมอาจจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันก็ได้นะคะที่เข้าอกเข้าใจคุณอ่ะเออคนที่อยู่กับคุณตลอดเวลาคนที่เข้าอกเข้าใจคุณคนที่ไม่กดดันคุณคนที่ไม่เร่งรีบกับคุณนะรักครั้งใหม่ของคุณน่าจะเป็นในลักษณะนั้นนะดูจากพลังงานมีโอกาสเป็นคนที่ต่างวัยด้วยเหมือนกันนะคะอืม อาจจะเป็นคนต่างวัยไปเลยนะเป็นไปได้เหมือนกันนะเออน่าจะเป็นคนคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะหรือเพื่อนสนิทนะคะหรือรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทหรือว่าเคยพูดคุยกันหรือเคยมีประสบการณ์ความรักเหมือนกันนะแล้วมาพูดคุยกันแล้วเข้าใจกันเข้าอกเข้าใจกันหรือเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักมาก่อนก็เลยเข้าใจคุณเข้าอกเข้าใจคุณนะมีโอกาสในลักษณะนั้นและแบบคนที่รอได้อะนะคนที่รอได้คนที่ไม่เร่งรีบคุณอะมีโอกาสเป็นในลักษณะนั้นนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะกองที่สาม ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครอ่ะสับสดๆกันนะความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใครดูจากพลังงานต้องบอกเลยเป็นคนรอบตัวคุณนี่แหละนะเออจะมีคนเข้าหาคุณนะด้วยความที่คุณรักตัวเองดูแลตัวเองดีจะมีคนเข้าหาคุณมีคนอยากจะจีบคุณมีความคนมามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคนคนนี้นะคะมีโอกาสเลยนะคะว่าอาจจะเป็นคนใหม่ๆเลยอ่ะเป็นคนใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็เอ่อ เห็นคุณแล้วรู้สึกดีกับคุณนะคะเออแล้วก็มีโอกาสที่ เอ่อ มีโอกาสที่ จริงๆคนกองนี้นะความรักครั้งใหม่เนี่ยมันเหลื่อมเหลื่อมมากเลยมีโอกาสเป็นคนใหม่และมีโอกาสเป็นคนเก่ามันอยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสคนเก่าด้วยหรือเปล่า เออเพราะว่ามันจะมีมาพร้อมกัน <laughs> อาจจะมาพร้อมกันคือพอคุณรักตัวเองมากพอจะมีคนมาจีบคุณเยอะเพราะมีคนมาจีบคุณเยอะคนใหม่ก็เข้ามาคนเก่าก็อยากขอโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นแล้วรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสคนใหม่หรือคนเก่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะคนใหม่คือใหม่เลยนะได้รู้จักใหม่ๆเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตกับคนเก่าก็คืออาจจะเป็นคนคุยเก่าคนที่เป็นแฟนเก่านะที่อาจจะมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะมันอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจให้โอกาสใครเนี่ยณจุดนั้นด้วยเพราะว่าดูจากพลังงาน ขึ้นมาแบบ เอ่อเขาเรียกว่ามามาพร้อมๆกันมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณณโมเมนต์นั้นด้วยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย